この煉獄の赤き炎刀がお前を骨まで焼き尽くす。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ X-IT Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงอนิเมะที่มาแรงที่สุดในขณะนี้ นั่นก็คือ KimetsunoYaiba ดาบพิฆาตอสูร คำเตือนเนื้อหาภายในคลิปมีการสปอยเล็กน้อยถึงปานกลาง เรียกได้ว่า KimetsunoYaiba นั้นเป็นม้ามืดของทั้งวงการอนิเมะและมังงะเลยก็ว่าได้ โดยทั้งเนื้อเรื่องที่สนุกครบรส ทั้งเศร้า ทั้งฮา ตื่นเต้นน่าติดตาม และยิ่งตอกย้ำความสำเร็จกับยอดขายมังงะที่มากที่สุดในปี สองพันสิบเก้า จนแซงแชมป์ตลอดกาลอย่างวันพีซไปในที่สุด ซึ่งภายหลังก็ได้มีการดัดแปลงมาทำเป็นอนิเมะฉายทางทีวีให้เราได้ดูกัน และในปัจจุบันเนื้อหาภายในซีซั่นแรกก็จบลงไปอย่างสวยงาม และล่าสุดครับ ตัวอย่างสุดท้ายของ KimetsunoYaiba The Movie Mugen Train หรือในชื่อไทยอย่างดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟสู่นิรันดร์ ก็ได้ออกมายั่วต่อมความอยากของแฟนๆแล้วครับ ต้องบอกว่าด้านงานภาพทาง Studio Ufotable ยังคงรักษามาตรฐานของเขาไว้ได้สูงอีกเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นการกวัดแกว่งดาบก็ดี การใช้ปราณของแต่ละตัวละครก็ดี ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากครับ โดยเนื้อหาภายใน The Movie นั้นจะต่อเนื่องจากอนิเมะซีซั่นแรก และมีเนื้อหาอยู่ในช่วงเล่มที่ เจ็ดถึงแปด หลังจากที่พวกทันจิโร่สามารถโค่นครอบครัวอสูรแมงมุมของรุยอสูรข้างแรมลำดับที่ ห้า ผู้ใช้มนต์อสูรโลหิตเส้นใยสุดแกร่งลงได้อย่างทุลักทุเล โดยทันจิโร่นั้นได้นึกถึงถ้อยคำที่พ่อของเขาได้พร่ำสอนเกี่ยวกับการไล่ลำต่อเทพอัคคีจนเกิดเป็นฮิโนะคามิคางูระ ระบำเทพอัคคี และในปี สองพันยี่สิบ นี้ครับ KimetsunoYaiba The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ พวกทันจิโร่ เซนเอสึ และอิโนสุเกะ หลังจากฝึกวิชาการเพ่งจิตรวมปราณตลอดเวลา พวกเขาก็ได้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้น และได้รับภารกิจใหม่ นั่นก็คือการไปคลี่คลายปริศนาการหายตัวไปกว่า สี่สิบ คนของผู้โดยสารในขบวนรถไฟอนันต์ และไม่ว่าจะส่งนักล่าอสูรมาสักกี่คน ก็ไม่มีใครรอดกลับไปได้สักคนเดียว ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังภัยร้ายในครั้งนี้ก็คือ เอ็นมุ หนึ่งในสิบสองอสูรจันทรา ข้างแรมอันดับที่หนึ่ง ผู้ใช้มนต์อสูรโลหิตแห่งการหลับฝัน ส่งผลทำให้ผู้คนบนรถไฟ รวมถึงพวกทันจิโร่ตกอยู่ในห้วงภวังค์แห่งความฝัน ที่ตนนั้นพึงปรารถนา โดยความฝันของทันจิโร่นั้น คือการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว และในรถไฟขบวนนี้นี่เอง ก็มีชายผู้แข็งแกร่ง มาร่วมทำภารกิจกับพวกทันจิโร่ด้วย นั่นก็คือเสาหลักเพลิง เรนโกคุเคียวจูโร่ เรนโกคุนั้นเป็นเสาหลักเพลิงคนปัจจุบัน เขามีบุคลิกที่สดใสร่าเริง พูดจาตรงไปตรงมา รักความยุติธรรมเป็นที่สุด หน้าตาของเขานั้นมักจะยิ้มอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าตนจะตกอยู่ในสถานการณ์คับขันก็ตาม ปราณประจำตัวก็คือ ปราณเพลิง ที่เน้นไปในการโจมตีศัตรูซะเป็นส่วนใหญ่ โดยคนในตระกูลเรนโกคุ ส่วนใหญ่จะขึ้นมารับตำแหน่งเสาหลักแทบจะทุกคน และเรนโกคุเอง นับว่ามีฝีมือเป็นอันดับต้นๆของเหล่าเสาหลักเลยทีเดียว และด้วยความเก่งฉกาจของเรนโกคุ ในตัวอย่างสุดท้าย เราก็จะได้เห็นการปรากฏตัวของอสูรจันทราลำดับที่สาม อากาสะ ผู้มีทักษะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าที่เก่งกาจที่สุดในหมู่อสูรด้วยกัน เขามีนิสัยเลือดร้อน ชอบการต่อสู้เป็นชีวิตจิตใจ และมักจะชอบต่อสู้กับคนที่เก่งๆ อากาสะนั้นจะแตกต่างจากอสูรตนอื่น เพราะเขามักจะใช้ฝีมือในการต่อสู้ด้วยมือเปล่า สุดแข็งแกร่งที่ติดตัวมาตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์ มาใช้ในการต่อสู้มากกว่าที่จะใช้มนต์อสูรโลหิตเหมือนอสูรตนอื่นๆ และตัวอากาสะเองก็สนใจในตัวเรนโกคุเป็นอย่างมาก จึงได้ทาบทามให้มาเป็นอสูรเหมือนกับตน เพราะเขาคิดว่าการเป็นมนุษย์นั้นอ่อนแอและแสนสั้น และการฝึกฝนให้เก่งได้ มีแต่ต้องมีชีวิตอมตะดังเช่นอสูร ถึงจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่แท้จริง ซึ่งการต่อสู้ของอากาสะและเรนโกคุนั้น นับว่าเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ นับตั้งแต่มีการทำอนิเมะดาบพิฆาตอสูรเลยก็ว่าได้ และผมกล้าการันตีเลยเลยครับว่า ฉากต่อสู้ของทั้งสองนั้นจะต้องออกมาดีงามและถูกจดจำไปอีกนานแสนนานเลย ทันจิโร่และผองเพื่อนจะสามารถหยุดยั้งแผนการชั่วร้ายของเอ็นมุได้หรือไม่ และการต่อสู้ของเสาหลักเพลิงกับอสูรข้างขึ้นลำดับที่สามจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน KimetsunoYaiba เดอะมูฟวี่ ดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟสู่นิรันดร์ สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงจุดนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
手を伸ばし抱き留めた激しい光の玉。